ทุกคนวันนี้ผมจะมาเซตห้อง V เว้ยแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะห้อง V อะ สวัสดีครับผม RuBisCo นะครับวันนี้เรามาเล่น Trapper กันใช่ไปดูห้อง V กันละกันเนาะ โอเค ขอตอนนี้เป็นห้อง V เหอะนะ สวย ผมเสร็จละ ปล่อยเขาปั่นไฟกันนะ ปล่อยเขาปั่นกันไป ผมก็นั่งไล่ไล่เซตแท็บ อืม ไม่พับไม้ด้วยนะ โอเคไม่เข้าห้องวีนะ ไอ้นี่เล่นเป็นไอ้นี่เล่นเป็นมันไม่เข้าห้องวีนะ เขาเรียกว่าบ้านป้าบ้านบ้านเล็กบ้านเล็ก เฮ้ย โอ้วิ่งเร็วสปินบอลสปิน อืม เก็บแท็บก่อน ไม่ต้องรีบ วิ่งยาวไว้เนี่ยคนเนี้ยนักวิ่งมาราธอนหรือเปล่าเนี่ย เอา เอาวิ่งทีมชาติแล้วเนี่ยเสียไปละเครื่องหนึ่ง โอ้ บนเขาจะรู้นะว่าผมกำลังทำอะไรนะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเค เฮ้ยมันรู้เว้ยมันรู้ ไอ้นี่เรียมันหนา ผมเห็นเขาแล้วผมเห็นเขาแล้ว มันเด้งเองได้นะแท็บอะมันเด้งเองได้นะ เฮ้ยผมพลาดผมพลาด ต้องต้องพับนะ โอเคผมไม่ปล่อยละกัน <laughs> โดน สวยอยู่ สวยอยู่ ห้องวีไหมน้อง ห้องวีแล้วกันเนาะ เฮ้ยแถบเล็กหมดแล้วอะ เฮ้ยสองเครื่องแล้วเนี่ย อ๋อไม่เป็นไร เครื่องไกล เครื่องไกล มีสามเครื่องตรงนี้อยู่ โซนแถวนี้แหละ เราโซนแถวนี้เลยแบบต้องโซนแถวนี้เท่านั้น <laughs> ไม่งั้นไม่ไหว โอเค ไม้ตรงนี้ไปแล้วเนาะ ปล่อยเขาปั้นไปกันนะ ตรงนั้นอะ ไปนั่งเก็บแท็บ แล้วก็ไปเก็บแท็บที่เหลือ เดินไล่ด้วย เดี๋ยวเขารู้ว่าเราโซน โอเค เราคงทิ้งตรงนี้เลยอะ จริงๆนะ คงทิ้งแล้วอะ แท็บคงมาอยู่ตรงนู้นหมดอะ ต้องรีบกลับไป เดี๋ยวมันปั่น อันเดียวไม่เป็นไรหรอก วางไว้ตรงนี้แหละ <laughs> บ่นอะไรเนี่ย ไม่หิวกันนะ สวย เอ้า ใจเย็นสิ ตกใจเหรอ อ๋อ โอเค ตกใจนึกว่าไปไหนนะ เดี๋ยว โอเค กลับไปดูตรงนู้นก่อน ตรงนี้อันตราย ตรงนี้ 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 โอเค ตรงนี้ไม่มีคนปั่นเลยนะ สวย แท็บหมดแล้ว โซนนั้นเนี่ยเนี่ย โซนแบบชิวๆเลยเนี่ย ต้องไปช่วยเพื่อนละ เห็นละ กดดันนะ โดดไหม ไม่โดดนะ เห็นแล้วแหละ แต่แค่แบบ ว้าว วอต กดดันเข้าไม้ รู้เยอะจริงๆเลยคนเนี้ย พับไม้ อุ้ยโดนได้ไง คือที่พึ่งเดียว คือที่พึ่งเดียวของเขาเพิ่งไปแล้วอะเมื่อกี้ ก็คือไม้ตรงนี้ ไม่ได้ผมห่วงเครื่องนี้ อย่าเสร็จ เสร็จผมไกล โอเค ไม่มีใครปั่นนะเครื่องนี้ ตรงนี้มันวางอะไรของมันวะเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหว เป็นไปตามคาดนะ โซน ตรงนี้โซนอย่างเดียวอะตอนเนี้ย ใครโดนห้องวีคือร้อง แบบร้องแน่ๆ ไม่นะ เรามีแผนของเรา เราจะไม่เล่นตามเกมเซอร์ เรามีแผนของเราครับทุกคน ตรงนี้ไม้เริ่มไม่มีแล้วนะ ปล่อยไป สปินก็ปล่อยไปนะครับ มีคนหนึ่งเจ็บ โดดไม่ได้ด้วย เอ้ย โดดได้ดิ เฮ้ย ไม่ได้ดิ เจ็ดสอง ไม่เจ็ดสองอีก เอ้ย ผมแขวนแถวนี้แล้วกัน ลุมปั่น ลุมปั่น เครื่องเนี้ย ไม่ให้หรอกนะ จริงๆอ่ะ <laughs> ก็เล่นยากอยู่ เข้าไปปั่นยังไงวะ ไม่มาดึงเพื่อนด้วยนะ เรียบร้อย ต้องรุมปั่นเครื่องนั้นนะ คนอย่างผมเลยนะ จะให้เขาปั่นอะ ไม่มีทางเสียหรอก เครื่องมันใกล้ไง วาย ผมเล่นเกลือจริง เพื่อนปั่นอยู่ปะนะ เพื่อนปั่นอยู่ เพื่อนปั่นอยู่ เอ้ย ไปไหน จะไปไหนจ๊ะ จะไปไหนจ๊ะ มันจะล่าผมนะ ทำไมผมต้องไปด้วย หึ ทำไมผมต้องไปด้วย ผมถามจริง โอ้ สปินบอ ก็อยู่กันสองคนอย่างนี้ ก็หวานเจี๊ยบเลยดิ โอ้ ก็หวานเจี๊ยบเลยดิ อยู่สองคนอย่างนี้ ใจเย็น แท็ปเปอร์ ไม่ร้องนะครับ ก็แค่แท็ปเปอร์เอง ไม่ร้องนะครับ ก็แค่แท็ปเปอร์เอง แท็ปเปอร์บ้านนรกอะ เข้าใจปะ ก็คือไม่ต้องเล่นนะ แท็ปเปอร์บ้านนรกอะ เอ้ย ดิ้นทำไมก่อน ดิ้นทำไมก่อน ดู ดูพี่อะไรมา ดิ้นทำไมก่อนน้อง พี่เอาดิ้นหลุดยากมา โห จีจีครับ จีจีครับทุกคน สนุกมาก ผมก็เล่นไม่เก่งหรอกนะ เฮ้ย เองก็เกินไป เปิดตรงนี้เลยเหรอ เองก็เกินไป แรงเพิ่งรีอ่ะ ก็น่าจะ มัน มันยังเข้าแรงไม่ได้ไง ใช่ใช่ น่าจะแรงห้ากัน ก็น่าจะเพิ่งรี จีจีครับ โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดู แล้วเจอกันคลิปนะครับ บ๊ายบาย